ข้าวตายอ่ะ
อืม
ถ้าเป็นคนอื่นไม่สวดคาถาเงินล้านนะ เงินก็ไม่ได้จากงาน
เออ
แล้วก็ไม่ได้จากอะไรเลย
เออ
แล้วไม่มีเงินกินข้าว
เร็วเจ้าทั้งหลาย
ลูกก็มีผัวก็มี
อืม
พ่อแม่ก็มีต้องเลี้ยงดู
อืม
ทำยังไงล่ะทีนี้มาสวดคาถาเงินล้านกันค่ะ
อืม เอาเร็วเจ้าทั้งหลายเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
สวัสดีนะคะ คุณป๊อปปี้ต้องอะไรนะ อะไรกินหมูกระทะ งดกินหมูกระทะเหรอ
เร็วเข้า เจ้าทั้งหลาย คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เร็วเซ่อืม
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะ ทักทายด้วยการกดเคาะใจเคาะจอนะคะ
อืม
อาจารย์ท็อปช้อนชุดช้อนไอชุดชามกับตะเกียบนั่นน่ะ
เอาไปไว้ข้างหลังบ้านหมดแล้วมันเรียกไว้ข้างหน้ามันรกทำอะไรไม่ได้มันรก
โอ้ว่าจะให้คุณพ่อคุณแม่ส่งไปมันจะแตกปะ
แตกเสร็จจะเหลือเหรอ
จริงป่ะแต่มาห่อดีๆได้ป่ะห่อดี
อืม ไม่ได้หรอกอาจารย์โอ้ทีเดียวพอ เห็นไม่ค่อยจะชัดเดี๋ยวดูดิเอาชัดขึ้นเว้ย
ๆอาจารย์ท็อปใส่แว่น
ชัดขึ้นแล้วเร็ว
หล่อไหมหล่อ หล่อไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์โอ้อาจารย์โอ้ต้องอ่านกัน
อ่านใครอ่ะไม่มีใครสักคนน่ะค่ะ
เอาเร็วเข้ามากันได้แล้วเพียงคนละเก้า
จะท็อปเห็นป่ะจะท็อปเห็นป่ะ
เห็นเห็นเห็นชัดขึ้นเลยแหละ
อืม ดี
อ่ะ
แล้วไกลอะไกลชัดป่ะนี่เห็นป่ะ
เห็นเห็น
นาฬิกา
เห็นนาฬิกาเห็นอะไรเห็นชัดหมดอะมา เร็วเข้าเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้นจัดของขวัญเข้ามา มีหมูเด้ง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตน รู้จักไหมหมูเด้งอ่ะ
เห็นลายมือโอ้ไหม
ชัดอ่ะ
ไม่ใช่
มันใหญ่มันขยายขึ้นแค่นั้นแหละ
โอ้ไปรู้ได้ยังไงล่ะว่าใส่โอ้ตาโอ้ไม่เหมือนท็อป
เออ นี่ตาคนธรรมดาเขาเอาเร็วเข้ามากันได้แล้ว
ท็อปท็อป เป็นอะไรหรือเปล่าเป็นเริ่มเริ่มเริ่มสายตายาวยัง
แก่แล้วอายุมากแล้วเขาเป็นกันหมด
ก็ใส่ไปสิไม่ได้ว่าอะไรเรา
สี่สิบเขาเป็นกันทั้งนั้นแหละเอ อมันจะไปอะไรกันนักหนาล่ะเห็นให้เห็นให้ชัดก็พอ
เพราะว่าโอ้ก็สายตายาวเพิ่มจากสายตาสั้นมาอีกนะ
เอาเร็วเข้ามากัน
วันวันบางทีต้องถอด
สวัสดี
ถอดแว่นอ่านอะไรสักอย่าง
จัดของขวัญเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันคนละหนึ่งคำถามนะมีหมูเด้ง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตนนะ
อย่ามัวไป โพสต์เขาเรียกอะไรอย่ามัวไปกดหมูเด้ง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตนโดยไม่ได้ถามสักทีนะ
อืมเอาเร็วเข้ามา
หมูเด้งตัวเดียวก็พอแล้วค่ะ
เร็วเข้าเจ้าทั้งหลาย
อาจารย์ทอมเขาเป็นธีมเขานะคะ เขา
เร็วแซ่
เขาเขาเขาเรียกว่าอะไรอาจารย์ทอม
มันเป็นแค่เพียงลักษณะ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าของทอม